สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่ในช่วงของต่อไปคุยไปกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วมั้งนะครับจำ อี พี ตัวเองไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับผมคลิปที่แล้วผมพูดถึง ทำไมบันไดถึงขายของได้แพงกว่านะครับทำไมพี่จีนถึงขายของได้ถูกกว่านะครับก็ในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่มันต่างกันนะครับแต่ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้บันไดขายของได้แพงแต่ต้นทุนมันต่ำกว่านะครับก็คือด้านการตลาดนั่นเองนะครับนี่การตลาดเนี่ยตัวดีเลยนะนะครับทำให้บันไดขายของได้แพงกว่าพี่จีนมากๆนะครับซึ่งที่ผมเปรียบเทียบนะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกเออเปรียบเทียบกันจังกับบันไดกับพี่จีนนะจริงๆมันเป็นของคู่กันเลยนะตอนนี้นะครับเขาแบบมา มาคู่กันเลยนะครับเป็นของที่ต้องเปรียบเทียบกันแล้วเรียกว่าเป็นเหมือนแสงกับเงาเลยแล้วกันนะครับสำหรับของกันพลาบันไดนะครับแล้วก็ของทาง พราโมจีนที่เป็นพราโมลิขสิทธิ์นะตอนต่อไปนี้ผมจะเทียบเป็นพราโมลิขสิทธิ์กับพราโมของบันไดแล้วกันนะครับที่เป็นพราโมลิขสิทธิ์จีนกับบันไดเนาะนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆหน่อยนะครับไอโมก๊อปเรายังไม่ไปพูดถึงมันนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะประกอบตัวนี้ไปด้วย แล้วก็จะพูดคุยไปด้วยนะครับผมก็คือตัวนี้มาโดคิงการโซนนะผมกำลังประกอบดูนะครับก็ประกอบไปแล้ว นิดๆหน่อยๆแล้วนะครับงานประกอบก็ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้พอใช้ได้นะครับเนื้อพลาสติกดีนะครับแต่แต่ด้านการประกอบเนี่ยอาจจะ อาจจะมีความไม่ไหลลื่นเท่าบันไดนะ อาจจะไม่ไหลลื่นเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะครับก็เดี๋ยวจะลองประกอบไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะครับวันนี้จะมาคุยด้านการตลาดนะครับเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมนะด้านการตลาดของบันไดนะครับแล้วก็ ด้านการตลาดของทางฝั่งพราโมพี่จีนที่เป็นพราโมลิขสิทธิ์นะครับการตลาดตัวดีเลยนะครับทำให้บันไดและขายของได้แพงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ต้นทุน เท่าการผลิตแรกๆนะครับผมที่ผมบอกว่าใช้ต้นทุนไม่เยอะนะ ก็คือผมไม่รู้ว่าด้านด้านลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าเขาผลิตตัวซ้ำนะ ถ้าเขาผลิตตัวซ้ำย้อมทำสีออกมาเนี่ยเขาจะเสียลิขสิทธิ์เพิ่มหรือเปล่าผมว่าไม่ผมผมเข้าใจว่าไม่ได้เสียเพิ่มเนาะสมมติว่าอย่างซาคุหนึ่งตัวเสียค่าลิขสิทธิ์ให้ซาคุหนึ่งตัวแล้ว แต่เขามาทำเป็นสีเขียวสีแดงสีดำอะไรเงี้ยนะครับเป็นเป็นเป็นตัวเดียวกันเนี่ยมันจะเสียค่าลิขสิทธิ์เพิ่มไหมนะครับใครใครรู้ข้อนี้นะครับคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าไม่ไม่ได้เสียเพิ่มนะนะครับอาจจะเสียค่าลิขสิทธิ์ว่ามันเป็นซาคุเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขามาย้อมทำสีอย่างเงี้ยนะครับทำผลิตซ้ำๆๆเนี่ยไม่น่าจะได้เสียค่าลิขสิทธิ์เพิ่มเติมอะไรนะครับผม อ่ะโอเค พูดถึงด้านการตลาดเนาะ ทำไมลุงบันขายของได้แพงมากๆนะครับ การตลาดของบันไดเนาะเขาจะเน้นความ หายากนะครับเน้นความที่เป็นแบรนด์ของเขานะครับเน้นเน้นความรู้สึกพิเศษนะครับในส่วนของการตลาดของลุงบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลุงบันเนี่ยเขาจะชอบย้อมอ่ะ มีหลายครั้งนะครับที่ชอบย้อมสีมั่งเปลี่ยนโน่นมั่งเปลี่ยนนี่มั่งนะครับเปลี่ยนหัวมั่งเพิ่มอาวุธนิดอาวุธหน่อยนะครับเพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ขายของได้ในราคาแพงแล้วเขาจะชอบทำเป็นอีเวนต์นะนะ ทำเป็นอีเวนต์เป็นคอลเลกชันนะครับเช่นออกชุด kit มาพร้อม แคมเปญพิเศษอย่างครบรอบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีอย่างนี้ประมาณนี้นะครับหรือ ออกพราโมมาพร้อมกับอนิเมะใหม่ๆอย่างเงี้ยก็จะขายของได้ ในราคาแพงแล้วนะครับผมหรือมีงานเฉพาะจำหน่ายเฉพาะในงาน Gundam Base หรือ Gunpla Expo อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะขายของได้ในราคาแพงแล้วนะครับก็คือเขาจะชอบ ออกงานมาในอีเวนต์ต่างๆนั่นเองนะครับก็จุดนี้เป็นการตลาดที่ทำให้ลุงบันขายของได้แพงข้อที่หนึ่งแล้วนะครับข้อที่สองนะครับที่บันไดขายของได้แพงเนาะก็เรียกว่าระบบ limited แล้วกันนะครับพวก P Bandai พวกของ limited ต่างๆนะครับที่ไม่ได้มีขายในช่องทางธรรมชาติช่องทางปกตินะครับก็มีขายในเฉพาะเว็บไซต์ของ P Bandai อะไรแบบนี้นะครับผมก็ สร้างความรู้สึกพิเศษนะครับให้สินค้านั้นๆนะครับทำให้บันไดขายของได้แพงด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือของพวกนี้ มันไม่ได้แพงที่ต้นทุนการผลิตอะ แต่มันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นของหายากมันถึงได้แพงนะครับสำหรับในส่วนของพวกสินค้า limited นะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บันไดขายของได้แพงเหมือนกันนะครับมันไม่ได้แพงที่ต้นทุนสูงนะครับแต่ใช้ความหายากเป็นจุดขายอย่างที่สามที่ขายของได้แพงขึ้นนะครับก็คือการย้อมสีนะครับเพิ่ม detail นะครับเพิ่มอาวุธนั่นนี่นิดๆหน่อยๆนะครับข้อนี้ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมก็คืออย่างการย้อมสีเองนะครับ เอ่อผมก็เข้าใจว่ามันไม่ได้เสียค่าลิขสิทธิ์เพิ่มเลยนะนะครับถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อย่างซาคุซาคุของพี่ชาอัสเนเบิลนะครับก็คือเดิมเป็นซาคุเขียวหรือซาคุอะไรก็แล้วแต่นะครับมาทำเป็นซาคุแดงนะครับใช้แม่พิมพ์เดิมนะครับแต่ ทำรีได้หลายๆรอบนะครับก็แม่พิมพ์เดิมด้วยนะครับไม่ได้เสียค่าแม่พิมพ์เพิ่ม นะครับไม่ได้เสียค่าทำแม่พิมพ์ชุดคิดใหม่นะครับก็รีได้เรื่อยๆรีได้เรื่อยๆนะครับแต่ได้แต่ได้ขายของในราคาเดิมนะ ต้นทุนในส่วนนั้นลดลงไปนะครับแต่ได้ขายของในราคาเดิมแถมแพงขึ้นด้วยเพราะมันเป็นตัว limited อ่าอันนี้ก็เป็นการตลาดอีกอย่างหนึ่งของลุงบันเหมือนกันนะครับที่ทำให้เขาขายของได้แพงนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างซาคุนะครับของพี่ชาอัสเนเบิลหรือพวกกันดั้ม Mark ทู นะครับสีสีพิเศษนะอย่างสีไททันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการย้อมของลุงบันเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่สี่นะครับก็คือเขาใช้ เขาใช้อนิเมะนะ เป็นจุดกระตุ้นยอดขายนะ อย่างสมมุติว่าอนิเมะ ที่เป็นภาคใหม่ๆนะครับออกมาเนี่ยเขาก็จะ ทำพลาโมตามออกมาด้วยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายเนาะคนดูเมะใหม่ๆนะครับก็อยากได้พลาโมใหม่ๆเหมือนกันนะครับก็ถือว่า ถือว่าเป็นการตลาดอีกอย่างหนึ่งของทางลุงบันเหมือนกันนะครับผม ตัวละครยิ่งดังนะยิ่งอนิเมะดังเนี่ยก็จะยิ่งขายดีนะครับสำหรับในส่วนของพลาโมยกตัวอย่างเช่นพวกกันดั้มบาบาทอสพวก กันดั้มเอเรียลนะครับหรืออย่างฟรีดอมเองนะครับ ฟรีดอมกันดั้มเนี่ยโอ้โหขายได้ตลอดย้อมขายได้ตลอดนะครับสีไหนออกมาก็ขายได้นะสำหรับของลุงบันนะครับ แล้วก็เขาจะสร้างแบรนด์ให้เป็นแบบว่า เป็นระดับพรีเมียมนะนะนะครับเพราะว่าบันไดเนี่ยมันก็มีประวัติศาสตร์ของการทำแบรนด์มาอย่างยาวนานนะในการสร้างแบรนด์สร้างกันดั้มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ความเป็นแบรนด์ของเขาเนี่ย สร้างคุณค่าในตัวเองนะบันไดเขาไม่เคยโปรโมทนะว่า กันพลานะครับเป็นของเล่นนะครับเขาเขาโปรโมทว่าเป็น เป็นงานศิลปะเป็นงานอดิเรกระดับสูงนะครับเป็นงานอดิเรกระดับพรีเมียมนะครับที่ต้องใช้ ต้องใช้ศิลปะในการประกอบนะนะครับเขาไม่ได้มองว่าเป็นของเล่นนะ มันถึงขายของได้แพงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะของทางบันไดนะครับผม สรุปนะครับการตลาดของทางบันไดเนี่ยสร้างความรู้สึกนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องรีบซื้อนะที่เขาขายของได้แพงนะสำหรับการตลาดบันไดไม่ใช่ผมไม่นับไอ้ตัวที่เขา เขาเสียต้นทุนการผลิตในอันที่ขายของตลาดปกตินะนะครับอันนั้นต้นทุนเขาสูงอยู่แล้วนะครับเขาขายของได้เขาเขาก็เลยได้ต้องขายของแพงนะเพราะว่าต้นทุนเขาสูงนะครับแต่ว่าในส่วนของพวกเนี้ยนะครับของพวก limited เนี่ยมันต้นทุนต่ำ ต้นทุนต่ำกว่าต่ำกว่าไอ้ตัวที่ผลิตปกตินะครับ พวกแม่พิมพ์ก็ต้องใช้แม่พิมพ์เดิมนะครับพวกลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้เสียเพิ่มนะครับเพียงแต่แค่มีการย้อมสีการเพิ่มอาวุธเล็กๆน้อยๆเพิ่มดีทง detail เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับผมก็ มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่านะครับแต่เขาขายของได้แพงนะนะครับการตลาดของบันไดก็คือสร้างความรู้สึกว่าต้องรีบซื้อต้องรีบสะสมให้ครบนะครับมากกว่าการแข่งขันด้านราคาหรือของแถมนะนะ เน้นความหายากเน้นความหายากนะครับเน้นความความที่ว่าต้องรีบซื้อของผู้เล่นนะนะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตลาดของพลาโมจีนกันบ้างนะครับ การตลาดของพลาโมจีนนะครับผมที่เป็นพลาโมลิขสิทธิ์เนี่ย จะตรงข้ามกับทางบันไดนะ ตรงข้ามกับทางของฝั่งบันไดนะบันไดเน้นหายากใช่ไหมนะครับทำให้ผู้คนต้องต้องรีบซื้อต้องรีบซื้อต้องรีบซื้อนะครับแต่พลาโมจีนนะครับเน้นความหาง่าย อืมเน้นความหาง่าย หาง่ายเลยกระจายเลยกระจายสินค้าไปไปทั่วๆเลยหาง่ายนะครับ มันก็ช่วยเป็นการกระตุ้นยอดขายได้เหมือนกันเพราะว่ามันหาง่ายไงมันหาง่ายนะครับแล้วก็เน้นความคุ้มค่านะครับของ อ่าของต่างๆนะครับ ให้เยอะนะครับให้เยอะในราคาที่คุ้มค่านะครับแถมอะไรต่างๆ part ใสดีคง decal นะครับ part โลหะนะครับฐาน action บง action base ที่ ให้มาแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็หาง่ายคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ บางชิ้นบางชุด kit นะครับบางกล่องเนี่ย แปลงร่างได้ด้วยนะครับแปลงร่างได้ด้วยเน้น option พิเศษต่างๆที่ เรียกว่า master grade บางกล่องยังอายนะครับ เขาเน้นความหาง่ายเน้นความพิเศษด้านปริมาณนะนะนะครับให้คนรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับทำให้กระตุ้นยอดขายของของเขาได้ด้วยนะครับ อย่างที่สองนะเขาไม่มีระบบ ที่ ที่เรียกว่า pre เว็บไซต์นะครับเรียกว่า pre order นะครับไม่ได้มีสินค้าที่แบบเป็นพิเศษนะนะนะครับทำให้ ไม่ต้องมีความยุ่งยากไม่ต้องมีความรีบที่จะซื้อที่จะจองนะครับสินค้าเขาก็จะผลิตเน้นเยอะๆไว้ก่อนนะครับกระจายขายในวงกว้างนะนะครับขายได้เยอะ นะครับผมแต่ก็มีแต่ก็มีบางบางเจ้าเลยนะบางเจ้าที่แบบว่า กระตุ้นยอดขายด้วยการล็อตแรกได้ของพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าคือปริมาณของสินค้านี่ก็จะกระจายเยอะเหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าใคร pre-order ล็อตแรกเนี่ย ก็จะได้ของพิเศษอย่างพวก part effect พิเศษผ้าโค้งผ้าคลุมของพิเศษอย่างเงี้ยที่ในล็อตหลังๆที่จะไม่มีให้นะครับก็จะทำให้คน อยากได้ part พิเศษพวกนี้นะครับก็จะกระตุ้นยอดขายเขาได้ได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับพาโมพี่จีนนะครับข้อที่สามนะครับที่เป็นการตลาดของเขานะครับที่จะกระตุ้นยอดขายของทางฝั่งพี่จีนนะครับก็คือเขาจะออกโมจีนดีไซน์ล้ำๆนะ ดีไซน์ที่แบบ เหนือจินตนาการนะ เรียกว่าเป็น เป็นชุด kit เป็นโมเดลที่ Bandai ไม่ทำนะครับ ก็คือสร้างความแตกต่างนั่นเองนะครับที่เรียกว่าจะเป็นตัวกระตุ้นยอดขายของเขาเนาะนะครับอย่างพวกหุ่นจีนสไตล์สามก๊กหรือโมเดลที่ ที่อิงจากตัวของ Bandai เองนะครับที่ inspiration มาจากทางฝั่งของ Bandai นะที่ Bandai ไม่ทำนะครับโดยเพิ่ม อาจจะ up detail หรือดัดแปลงมาจากหุ่นของ Bandai ต่างๆที่ทำให้มันดูจัดเต็มมากจัดจ้านมากขึ้นกว่าของ Bandai นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวกระตุ้นยอดขายได้ด้วยเหมือนกันนะทำให้มันดูดันกว่า Bandai นั่นแหละนะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือเอ่อพวกคนที่เล่นกันพลา นะครับพวกคนที่เล่นกันพลาแล้วอยากได้อะไรที่ Bandai ไม่ทำ Bandai ไม่มี นะครับอย่างสมมติว่า มีมีตัว Freedom ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสไตล์ของ Bandai เนาะเป็นสไตล์ของ Bandai นะครับแล้วก็ทางฝั่งพี่จีนเนี่ยออกแบบหุ่นมาอีกตัวหนึ่งที่แบบมีความคล้ายคลึง Freedom เลยนะครับคล้ายคลึง Freedom มี detail มีอาวุธอาวุธอะไรที่จัดเต็มมากกว่าเยอะนะครับคนก็อยากจะได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจาก Freedom ของคือคือมันไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่เหมือนกันไม่ไม่มันไม่ใช่ว่าการซื้อซ้ำไงครับมันเหมือนกันก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายของทางฝั่งพี่จีนได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วการตลาดอีกอย่างหนึ่งนะครับของทางฝั่งพี่จีนก็คือเขาใช้ ความเป็น original ของเขานะครับผมเขาไม่ได้มีอนิเมะเป็นหลักนะครับเน้นดีไซน์ original เลยนะครับผม ก็ทำให้เขาไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในส่วนนี้นะ ลิขสิทธิ์ตรงนี้เขาไม่ได้เสียนะครับเขาก็เลยได้ ได้จำหน่ายได้ในราคาถูกนะครับแล้วก็ไม่ได้โดนบีบด้วยเรื่องราวต่างๆครับก็คือแล้วแต่เขาจะออกแบบไปเลยนะครับเขาก็จะออกแบบได้อย่างอิสระเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับทำให้ออกแบบ สินค้าต่างๆพวกโมต่างๆของเขาเนี่ย ตามจินตนาการของเขาเลยนะครับก็เป็นการกระตุ้นยอดขายได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีความแปลกใหม่เนาะมีความสดใหม่นะครับ สรุปนะครับการตลาดของทางพราโมจีนเนี่ยเขาจะ เน้นให้มากในราคาต่ำนะครับแล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่ บันได ไม่ทำนะครับผมเติมเต็มในสิ่งที่บันไดไม่ทำหรือทำไม่ได้นะครับสร้างความรู้สึกที่แบบว่าเติมเต็มมากกว่านะครับที่จะเป็นการขาดแคลนเหมือนของบันไดเนาะ บันไดเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบขาดแคลนไงนะครับการตลาดของบันไดให้ความรู้สึกขาดแคลนคือแบบโอ้โหกูต้องรีบซื้อไม่งั้นหมดนะครับแต่ของ การตลาดของทางฝั่งพี่จีนคือให้ความรู้สึกที่แบบเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับการตลาดเขาจะมาคนละแนวนะบันไดใช้ความรู้สึกนะครับในการครอบครองสิ่งที่พิเศษนะครับสิ่งที่ limited นะครับสร้างความต้องการแบบ เรียกว่าต้องการแบบ ไม่จริงอ่ะเรียกความต้องเรียกว่าความต้องการแบบไม่จริงคือแบบว่า กระตุ้นความอยากของคนด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยกลัวมันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ใช้ความที่เป็นแบรนด์ใหญ่เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่เป็นแต้มต่อนะครับทางฝั่งพี่จีนเนี่ยเขาใช้ความคุ้มค่าแล้วก็เติมเต็มจุดอ่อนของบันไดนะครับ ไม่เน้นหายากนะเน้นความหาง่ายนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มทุกบาททุกสตางค์นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างของทางการตลาดของบันไดที่ขายของได้แพงนะครับแล้วก็การตลาดของทางฝั่งพี่จีนที่ขายของได้ในราคาถูกแล้วก็คุ้มค่านั่นเองนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะมาพูดถึงด้านการตลาดและความแตกต่างของทางบันไดนะครับที่ไม่นับเรื่องการต้นทุนของการผลิตนะเนาะนะครับเพราะว่าในส่วนนี้นะครับ ของต้นทุนการผลิตของทางบันไดเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ได้เป็นต้นทุนทั้งหมดของเขานะด้านการตลาดก็คือเขายังสามารถใช้พวกแม่พิมพ์เดิมใช้พวกค่าลิขสิทธิ์ที่เขาจ่ายไปแล้วโดยที่ไม่ต้องจ่ายซ้ำอย่างนี้นะครับก็สามารถลดต้นทุนได้มาได้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างพวกแม่พิมพ์หรือลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นต้นทุนหลักๆของเขาเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถประหยัดได้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างลุงบันเขาเขาเขาค่อนข้างที่จะย้อมเก่งนะนะครับของพี่จีนก็มีย้อมบ้างเหมือนกันนะครับก็การตลาดก็จะประมาณนี้นะครับของทั้งสองฝากฝั่งที่กำลังฟาดฟันกันอยู่ในสนามแข่งขันนะครับในสงครามของพราโมนะครับหรือโมเดลนะครับโมเดลประกอบพวกนี้นั่นแหละนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมนะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ ตกหล่นประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะนะครับคอมเมนต์มาติติงผมหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวขอไปประกอบการซื้อกันต่อ อี พี หน้าจะมีอะไรมาคุยกันนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ